ถ้าร้อยแก้วสไตล์รอบนี้นะปาให้1,000เลย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ เยี่ยม โอ้ พ่อบ้านเราสะอาดมากเพราะมีร้อยแก้วนี่ไอ้ตรงนั้นแหละแหว่งแหว่งอะแหว่งแหว่งนั่นแหละได้
เดี๋ยวหนูจะมีสมาธิมากกว่านี้ขอ สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเต้นอะไรค่ะดีใจมากได้มา เล่นโบลิ่ง นี่เป็นรอบที่สองเอ้ยรอบที่สาม
เหรอ
หนูเคยเล่นโบลิ่งอยู่รอบหนึ่งไปกับเพื่อน โยนปุ๊บอะเป็นการแข่งอะแล้วเขาแบบให้โยนกลับไปอย่างเงี้ยโยนทางไหนก็ได้ถ้าได้เลขคู่เนี่ยจะได้รางวัลให้หนูได้รางวัลด้วยแหละ
ไป โอ้ไปเล่นโบลิ่งกันไป ตอนนี้คือป้าเปิดเลนให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปนี้สงสัยจะติดลิขสิทธิ์เพลงโคตรแดนเลย
ไม่เลยพูดให้ทำเพลง
พูดดังๆเหรอพูดดังเราจะไปนั่งที่เลน26แล้วตอนนี้เราแก้ไปเอารองเท้าก่อนไป
โอเค
น่าจะคับไปหน่อยอ่ะเอาเบอร์6แล้วกันครับเอา5มาเอาลองดูก่อนค่ะได้แล้วครับ เฮ้ยร้อยแก้วเท่ดีว่ะรองเท้า
ทำไมของป๊ามันกว้างมากอะ
ไม่ใช่ของป้านี่ของแม่ คือมันแล้วแต่ปุ่มเห็นไหมอันเนี้ยเขาเจาะให้รูมันใหญ่นิ้วชี้อยู่ใหญ่ๆของร้อยแก้วเบอร์อะไรนะ
หนู
ตอนนี้ที่หามานะป้าให้เขาหามาเบอร์8กับเบอร์7แม่เบอร์9ป้าว่าเบอร์8กับ7ของหนูยังไม่ไหวเลย7อ่ะต้องเอาสัก6 6 5ร้อยแก้วไหวเปล่า
งั้นขอลองเบอร์ 5ก่อน
หรือว่าต้องเอาเลนไหมเอารางไหมรางแล้วปล่อยลูกไหลไปไหม
เอาล้างไม่เอาล้าง
นี่เบอร์อะไรครับ เบอร์6เหรอเฮ้ยเล็กนิดเดียวเองว่ะร้อยแก้วนิ้วใส่ไม่ได้เลยอ่ะลองใส่ดูดิ เฮ้ยได้
แต่นิ้วโป้งหนูไม่เข้า
นิ้วโป้งไม่เข้าเหรอ ต้องเจาะรูให้ใหญ่กว่านี้หน่อยครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใช่แต่เล่น ไม่ได้ถ้าไม่ได้
เบอร์ 7ดีกว่า
เบอร์7ดีกว่านะ นิ้วนี้ร้อยแก้วพอได้ครับน้ำหนัก แต่ว่ารูนิ้วโป้งลงไม่ได้
เดี๋ยวโยนอย่างนี้เลย
ไม่ได้
เว้ย
ถ้าร้อยแก้วสไตล์รอบนี้นะป้าให้1,000เลยร้อยแก้วเดินกี่ก้าวที่ป้าสอน 5 9 9จากอะไรก่อน
5 9 9จากหน้าไปหลัง
ไม่ใช่ก้าวแรกเป็นไง
ก้าวแรกตกบันได
ก้าวที่สอง
ตกตึก
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนยืนมั่นๆก่อนไม่ต้องใจร้อน
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เล่น
เฮ้ย
ล้างท่อล้างท่อล้างท่อ
เดี๋ยวรอลูกขึ้นมาก่อน
หนูอยากดูตอนที่มันลุกขึ้นมามากอ่ะ
เดี๋ยวก็มา
ไปใหม่ไปใหม่
เอายัง ลูกรอบที่สองใจเย็นยืนก่อนไปแก้วเชื่อป๋าต้องจดขาก่อนจดให้นิ่งๆก่อนแล้วค่อยโยน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ เยี่ยม รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นลูกหมดแรงพอหมดแรงมันก็แกว่งมันจะไม่ตรงมันต้องมีแรงต้องออกแรงเพิ่มเข้าไปอีก ต่อไปครับตัวตึง
แม่ตามแม่แล้ว
ของบ้าน ไปแก้ว
ถ้าครั้งนี้แม่โยนแล้วมาสไตล์นะป๊าป๊าให้เลย 2,500
2,500 2,000 เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้
ไอ้เดี๋ยวก่อน
อย่าทำให้เสียสมาธิ
แต่ถ้าตกท่อนะ ติ๊กเอา20พอ
โอเค
ตกท่อมา20เลยนะ
แต่ว่าถ้าโดนลูกหนึ่งก็แสดงว่าไม่เสียนะ
โดนลูกหนึ่งก็ได้ ตกท่อแน่ เฮ้ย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  โอ้โห
นี่เป็นไง ไปเลยนะแก้ว
โอ้ ท่อบ้านเราสะอาดมากเพราะมีร้อยแก้วนี่ผู้ว่ากทมต้องชมร้อยแก้วเลยนะช่วยล้างท่อทุกวันเลย ไม่ท่วมแน่เพราะร้อยแก้วล้างท่อ
ไม่แต่ต่อไปตาหนู ยังเหมือนเดิมเมื่อกี้แค่ซ้อมเฉย
แล้วนี่ สุดยอดเราล้างท่อมาตลอดเลยลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่โอ้โหสไตล์เว้ยสไตล์เว้ยสไตล์ โอ้โห
มันเหรอเยอะเลยอ่ะ
เอาละครับตัวตึงของบ้านละ โอ้โหดังปังสไตล์เว้ยสไตล์เข้ามาดีสไตล์เว้ย อีกลูกหนึ่งเก็บให้ได้นะอ้อ
ตามไม่เข้าข้างแม่
เอางี้นะร้อยแก้วลูกนี้นะเห็นไหมเบอร์26นี่นะถ้าแม่เก็บได้นะ 1,000
มันก็ต้องได้มันได้อยู่แล้ว
คอยดูนะมันจะเข้าตรงไหนรู้ป่ะเข้าตรงแหว่งแหว่งอ่ะ
ใช่
แต่รู้ว่ามันได้
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตรงนั้นอะแหว่งแหว่งอะแหว่งแหว่งนั่นแหละไหนไง ติ๊กเตรียมมาเยอะเว้ยวันนี้ติ๊กเตรียมมาเยอะ อ้าว 1,000
เยอะ ร้อยแก้วอยากกินอะไรลูกแม่ได้ตังค์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าข่มอย่างนี้ดิอย่าข่มอย่างนี้ถ้าติ๊กยงลงเดี๋ยวอ้อติ๊กจะเอาคืน
ไม่ต้องเขาไม่ได้คืนแน่
อะไรอย่างงี้ถ้าหนูโยนไม่ต่ำกว่า7ลูกอ่ะโยนไม่ต่ำกว่า7ลูกป๊าป๊าต้องให้หนู500
โอ้โหไม่แต่ว่าจะรู้500ด้วย โอ้โหแล้วแก้วไม่แน่เว้ยลูกนี้ไม่แน่ โอ้ยทำได้ดี
โอ้โห
แค่นี้เอง ไม่ต้องเดินยังได้เลยแต่เราทิ้งมือปล่อยไป เป็นไงบ้างครับ ลูกสาวเล่นเป็นไงบ้าง
ท่อสะอาดมาก
พ่อด่า เหลือหนึ่งปะโถเอ้ย
หนูจะมีสมาธิมากกว่านี้ขอนั่งทำจิตใจให้สงบก่อน ข้าวของนะแม่ รู้ไหมจนกว่าจะได ได้ใช่ไหมเรามีเวลาได้กี่ชั่วโมง
พ่อหมดเลย เราเรื่อยๆเรื่อยๆลูก จะเช็ดให้ลูกสะอาดมากขนาดนั้นเลยเหรอพ่อมันจะสะอาดไปด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
เก่งมือเก่งมือหงายมือแล้วก็ปล่อยตามนั้น เก่งมือหงายมือปล่อยตรงๆ มันต้องอย่างนี้แต่ว่าค่อยไปเสริมแรงทีหลังอันนี้
ไม่ล้างท่อล้างท่อล้าง
พอแรงมันอ่อนมันก็จะตกท่อ แล้วแก้วต้องถ่ายแล้วเพราะเดี๋ยวจะสไตล์แล้วเร็ว
ป้าแล้วพ่อเชื่อไหมหนูถ่ายแล้วป้าจะไม่ทันสไตล์อ่ะไม่เชื่อไหมคะ
มันต้องเป็นอย่างนี้ครับน้องๆบอกต้องหลายทีแล้วไม่ยอมทำ
ยังไงอะบอกอีกหน่อยดิ บอกทำนะแต่ไม่ได้
นี่แล้วสไตล์2ทีติดคะแนนพุ่งเลยด้วย
ไม่ต้องคุยดิขอให้บอก
โอ้ย
เกมแรกจบไปแล้วแล้วแก้ได้46เห็นเปล่า แล้ว118เอาต่อไหมพอยัง
เอาต่อ
ต่ออีกเหรอ เอาอีกแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ มาแสวเสื้อเขียวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสไตล์ ร้อยแก้วไป ลุ้นลูกก่อนลุ้นลูกก่อน เฮ้ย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 เอาแล้ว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  โอ้โห ถึงจะนอน ถึงกับนอน
รอนับคะแนนรอนับคะแนน
คราวนี้มันเหลือ2อันนะร้อยแก้วต้องเลือกแล้วว่าจะเอาอันไหนอันหนึ่งมันยาก ถ้าร้อยแก้วเก็บได้นะ2ลูกนี้นะถ้าลงนะป้าให้1,000เลย
เอาแค่ลูกเดียวของ 500ลูกเดียว500
เอาลูกเดียวเอาลูกเดียว500อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าฟุกโซนอย่าบอกว่าตรงกลางอย่าบอกว่าตรงกลางตรงกลาง กด ร้อยแก้วถ้าลูกนี้ป้าสไตล์ให้อะไร
หนูจะให้เงินป๊าป๊า20 บาท
โอ้โห
20
ดีแล้วนะปล่อยตรงๆอีกหน่อยปล่อยนุ่มๆหน่อยข้อมือข้อแขนนะเก่งหน่อยเข้าใจป่ะ
ได้เดี๋ยวจะพยายาม
เก่ง เอาได้วะเอาดิวะเข้าไปเลยตรงๆ พี่ร้อยแก้วได้สแปร์คราวนี้ป้าจะเอาสไตล์เลยนะ
ไม่สไตล์
เดียว
เอาสเปรย์ให้ได้
ไม่ได้แล้วลูกต้องพอร้อยแก้วหมดแรงอย่าฝืนลูกไม่ได้ หนูโยนไปเนี่ยยังไงก็คุมทิศทางไม่ได้เพราะแรงหมดแล้ว3เกมหมดแรงแล้วลูก เล่นไม่ได้แล้วบ้า ลาตีต้องมีวันเลิกลาเดี๋ยวไปหัดฝึกซ้อมมาล้างท่อหน่อยนะ โอเคครับผมปิดคลิปให้เลยถ้าใครชอบเห็นร้อยแก้วมาเล่นกิจกรรมอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นโบลิ่งหรือว่า ทำอะไรก็ตามนะครับ ก็ติดตามกันไว้ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้หน่อย เป็นกำลังใจให้ไอ้ลูกหมาด้วย โอเค bye bye ยังอยากเล่นอีก